ว่างจัดกีตาร์ลีด โซนด้านหลังนี่ไม่เคยให้ใครดูเลยเนี่ยเหม็นขี้ด้วยเหม็นเหม็นเหม็นส้วมเหม็นขี้เหม็นเหี้ยอะไรไม่รู้ตรงนี้แต่ตอนนี้กูเหม็นขี้มากกูว่ากูไปจากตรงนี้ดีกว่านะครับผม ปลดกระดุมออกรูดซิปชักว่าวรอรับคอมจากในห้องช่าง เอาเฮียโอ้โห โอเคครับวันนี้ผมพามาทัวร์บริษัทตัวเองนะครับก็ไม่มีอะไรครับอันนี้เป็นชั้นที่เราทำการ renovate ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับห้องนี้ก็ทาสีใหม่เดี๋ยวจะเปลี่ยนหน้าต่างเปลี่ยนประตูแล้วก็ทำเป็นห้องถ่ายรีวิวอีกทีหนึ่งอันมันก็ยังขาวๆนวลๆอยู่นะตอนนี้ห้องนี้วางผมวางงบไว้ประมาณแสนห้าในการ renovate ห้องเฉพาะห้องนี้ห้องเดียวนะแล้วก็จะปูพื้นใหม่ทั้งหมดพื้นจะไม่ใช่กระเบื้องนี้แล้วก็ห้องน้ำก็จะทุบทำใหม่ด้วยนะครับจริงๆห้องน้ำอ่ะมันก็ใช้ใช้งานได้ปกติแหละมันเป็นมันเป็นตึกมือสองไงห้องน้ำเขาก็ทำไว้แล้วแหละแต่ว่าเราแบบไม่ชอบมันโบราณนะนะครับมันโบราณจัดแต่อะไรดอกมงดอกไม้อะไรก็ไม่รู้อันนี้เพิ่งเปลี่ยนประตูใหม่ให้มันแบบ หรูหราหมาหอนหน่อยนะครับประมาณนี้แล้วไฟตรงนี้เปิดได้นะครับเนี่ยเปิดไฟมันจะสว่างอย่างนี้ห้องนี้ที่ตั้งใจไว้เนี่ยจะเป็นห้องทำงานห้องทำงานส่วนตัวของผมเลยผมจะขึ้นมาอยู่ชั้นบนตรงนี้อยากให้เห็นสภาพก่อนนะเนี่ยคือมันเน่ามากๆนะครับห้องนี้อันนี้คือทำใหม่หมดแล้วนะครับใส่ฝ้าใหม่ด้วยตอนแรกฝ้าแม่งทะลุก็เลยเปลี่ยนฝ้าใหม่เสียงมันอาจจะก้องๆนิดนึงนะและนี่เป็นพื้นที่ระเบียงประตูตรงนี้ก็พังนะครับเนี่ย ดูดิ ประตูก็พังอันนี้อันนี้รอยประตูเก่าอะไรเก่าทั้งหมดเลยนะครับแล้วแบบรอยขี้นกแม่งแบบมาหือมามากๆแล้วดูวิวด้านหลังครับวิวด้านหลังเนี่ยมันมันสวยครับมันธรรมชาติมันมีบ่อน้ำมีอะไรแบบเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับผมอันนี้เป็นบ่อตกปลาบ่อไหนพลเนี่ยเขานั่งตกปลากันอยู่ตรงนู้นนะไกลๆนะสมัยก่อนผมก็ไปนั่งตกตรงนั้นแหละแต่ผมรู้สึกว่าตกไปทำอะไรก็ไม่รู้เยอะปลาเล่นแล้วสุดท้ายก็ตะขอเกี่ยวปากปลาแล้วก็ปลดแล้วก็ปล่อยคืนทำทำเพื่ออะไรก็ไม่รู้มันบาปกรรมอ่ะนะครับผมก็เลยแบบเลิกถ้าตกถ้าตกแล้วแดกอันนี้ผมไม่แอนตี้ถ้าตกแล้วเอามากินนะนะแต่ถ้าตกเยอะเล่นแล้วปล่อยผมไม่มองว่ามันเป็นกีฬาผมมองว่ามันเป็นความบาปกรรมมากกว่าคุณทำเพื่ออะไรถ้าสมมติว่ามันมีสิ่งที่อยู่เหนือคุณแล้วมันมาตกคุณเล่นๆเกี่ยวปากแกะปล่อยคืนไปอะไรเงี้ยนะมันรู้สึกว่า มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วกูพูดเรื่องอะไรของกูเนี่ยอ่ะโอเคห้องนี้ก็ประมาณนี้ห้องนี้เตรียมการงบไว้ราวๆสักแสนหนึ่งที่ทำเป็นห้องทำงานนะครับผมโอเคชั้นนี้เคลียร์และนี่คือระเบียงเฮ้ยไม่ใช่ระเบียงสิเป็นบันไดเป็นบันไดทางลงตึกเรามีสองคูหานะครับถ้าเราทุบฝั่งนี้มันจะไปโผล่อีกตึกนึงเราซื้อไว้สองคูหานั่นเองนะครับแต่ฝั่งนี้อยากให้เห็นแบบก่อนหน้านี้มากคือมันเน่าจริงๆนะครับอันนี้เพิ่งทำใหม่แบบประมาณนั้นแหละครับตีเป็นเปอร์เซ็นต์ผมไม่รู้ว่าผมทำไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์นะครับอันนี้ก็เป็นพวกช่องแสงที่ใส่ใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นไฟหลอดไฟขาดยังไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ อันนี้ก็เป็นชั้นที่แบบว่าอาจจะไว้เก็บสต็อกของอะไรประมาณนี้ตรงพื้นที่ตรงนี้แต่เราลงไปข้างล่างอันนี้ยังไม่ได้เก็บกวาดอะไรทั้งนั้นนะครับลงมาข้างล่างก็เริ่มเริ่มเจอสต็อกของแล้วครับอันนี้เป็นจอไอพาสันครับประมาณสิบกว่าตัวอยู่ตรงนี้เปิดเข้ามาเปิดอันนี้ก็อันนี้อันนี้เป็นห้องทำงานช่างนะครับแล้วก็รวมไปถึงการสต็อกสินค้าด้วยตรงนี้เป็นจอเป็นอะไรทั้งหมดเลยจะอยู่บริเวณตรงนี้จอเยอะมากครับแล้วก็รวมไปถึงพวกเคสเป็นพวกของพังนะของที่แบบว่ามันพังแล้วนะครับเราก็จะกองไว้ตรงนี้เพื่อรอ คัดแยกแล้วนำไปทำอะไรต่อผมก็ยังไม่รู้ชีวิตผมเหมือนกันว่าผมจะเอาของพวกนี้ไปทำอะไรต่อแล้วก็นี้เป็นแบบสายบันเทิงอะไรเงี้ยไงแม่งว่างจัดกีตาร์ลีด ประมาณนี้นะครับวันนี้อันนี้เป็นโซนด้านหลังนี่ไม่เคยให้ใครดูเลยเนี่ยนะก็เป็นผูกเปนอนเหม็นขี้ด้วยเหม็นเหม็นเหม็นส้วมเหม็นขี้เหม็นเหี้ยอะไรไม่รู้ตรงนี้ผูกเปนอนนอนกระดิกตีนจุยบุดีดุยดุยแต่ตอนนี้กูเหม็นขี้มากกูว่ากูไปจากตรงนี้ดีกว่านะครับผม <laughs> โอเค นี่ครับเล่นฮอนไปครับไม่ตุ้ย นะครับเล่นฮอนไปครับอันนี้ก็หมดเวลางานช่างแล้วมันเย็นแล้วนะครับต่อมาครับมาดูฝั่งนี้ครับ ห้องนี้เป็นห้องเก็บพวกเคสใหญ่ๆเป็นตู้ปลาเป็นอะไรเงี้ยแล้วฝั่งเนี้ยปลาปลาขึ้นไปดูที่ผมบอกว่ามันเชื่อมกันนี่ครับ อันนี้คือที่เก็บเคสเกือบจะทั้งหมดจะอยู่ตรงนี้นะครับน่าจะมีราวๆหลักร้อยตัวโดยตรงนี้นะแล้วก็มีด้านล่างอีกห้องช่างเมื่อกี้นี้ที่พาไปดูแต่ตรงเนี้ยผมกะว่าผมจะไม่ทำอะไรแล้วแหละฝั่งนู้นนะผมจะทำเป็นกึ่งออฟฟิศด้วยชั้นชั้นบนสุดแค่เดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วอะตากล้องเหนื่อยไหมครับตากล้อง อันนี้ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทาสีไม่ได้อะไรเลยเนี่ยเดิมๆแค่ติดแผ่นนี้เป็นแบ็คหลังเวลานั่ง stream สวัสดีครับวันนี้ก็พบผมบอสพีควยครับอะไรประมาณนี้นะวันนี้ก็เป็นห้อง stream ผมมาลงผมอะไรก็อยู่ตรงนี้ถ้าวันไหนไม่ได้ stream เราก็จะรื้อหมดรื้อเพื่อที่ว่าจะได้เซตใหม่ในวันต่อไปอะไรอย่างนี้อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ยิง stream ยิง stream ก็จะมี Stream Deck กดตรงนี้เปลี่ยน scene กดปึ้งกดปังอะไรก็ว่าไปตรงนี้ นะ อ่ะ ห้องนี้จบต่อมาดูห้องนี้ ห้องนี้เป็นห้องประชุมครับ เปิดไฟผมพยายามใช้ม่านสีดำถ้าเลื่อนมามันก็จบจบประมาณนี้นี่ทั้งห้องก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับเป็นดำๆแบบว่าบรรยากาศในการประชุมเนี่ยสังเกตดูนะเสียงเนี่ยมันจะแบบอย่างนี้เลยเก็บเสียงแบบได้ดีมากเพราะว่าม่านผมใช้เป็นม่านทึบเป็นตัวพิเศษนะครับที่แบบว่าผมเน้นเลยว่าเอาเก็บเสียงค่อนข้างดีเพราะว่าประชุมเรื่องการค้ายาบ้าเอ้ยไม่ใช่ประชุมเรื่องการประกอบคอมหรือว่าประชุมเรื่องอ่าฝ่ายจัดซื้อจัดขายอะไรเงี้ยเราก็จะมานั่งกันตรงนี้แต่ว่าอีกฝั่งหนึ่งที่ผมบอกว่าห้องเนี้ยผมจะเอามาเป็นห้องทำงานแต่ว่าฝั่งนี้เป็นห้องประชุมไป ตรงเนี้ยผมจะทุบทุบเพื่อเชื่อมกัน นะครับตรงนี้เดี๋ยวลงไปแล้วไปดูในส่วนของหน้าร้านกันต่อดีกว่าตรงนี้ผมคงคิดว่ายังไม่มีโครงการทำอะไรเพราะว่างบหมด <laughs> ก็เลยแบบว่าฝั่งนี้ก็เปื่อยๆไว้ก่อนแล้วกันยังไม่ได้มีโครงการที่จะทำอะไรเนี่ยดูดิขยงขยะเต็มเลยอันนี้คือในส่วนของด้านบนนะครับซึ่งผมยังไม่ยังไม่มีโครงการที่ทำอะไรมันตรงนี้เพราะว่าเต็มที่อาจจะทำฝากั้นตรงนี้ปิดเลยเป็นสายแลนเดินแบบควายๆเลยครับเพราะว่าช่างผมมีฝีมือแค่นี้ครับก็เลยเดินกันแบบควายๆเดินแบบโง่ๆไปต่อมาเนี่ยเรามาดูในบริเวณหน้าร้านนี่เก้าอี้นี่เก้าอี้มีสต็อกนั่นก็เป็นห้องน้ำเพราะว่าเจ้าของเก่าอ่ะสมัยก่อนอ่ะเขาเปิดเป็นร้านเสริมสวยพอมาหน้าร้านแตกต่างจากเมื่อกี้รกๆที่เราไปดูมาเลยเห็นไหมหน้าร้านเนี่ยเราทำดีอยู่แล้วนะครับเพื่อต้อนรับลูกค้ามาถึงปุ๊บลูกค้าก็นั่งรอเล่นคอมตรงนี้แต่ผมพูดตรงๆนะว่าถ้าคุณไม่อายถ้าคุณไม่เขินกันนะคุณก็พิงนอนลงมาอย่างนี้ ปลด กระดุมออกรูดซิปชักว่าวรอรับคอมจากในห้องช่างแค่นั้นเองครับ อย่างที่บอกว่าการ์ดจอเนี่ยมันมาร้อยกว่าตัวเมื่อวานนี้แล้วเนี่ยคือการ์ดที่พังทั้งหมดเป็นการ์ดมือสองครับมาจากเหมืองผมพูดได้ผมพูดเต็มปากแล้วว่ามาจากเหมืองการ์ดล็อตนี้แต่ว่าสภาพการ์ดสวยนะ จุกอุดอยู่ครบไม่มีเกลือไม่มีสนิมดูนะแผ่นพวกนี้นะใส่ปิ้งทุกอย่างเลยครับสภาพสวยจัดอาการที่เจอเนี่ยมันก็คล้าๆกันไปอันนี้พัดลมคอนนะครับตัวนี้พัดลมคอนอย่างอย่างที่บอกอะว่าการ์ดเราอยากให้เชื่อใจกันครับว่าทุกตัวเรา test คิว ซี หมดอะไรไม่ผ่านเราส่งกลับเจ้าของเก่าอยู่แล้วเราไม่เอามาขายครับนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องที่แพ็คงานที่เสร็จที่เคอรี่แบบเอาไปแล้วแบบมันเต็มคันรถก็เลยเหลือไว้ต้องไปส่งเองอะไรเงี้ยนะครับผมแต่ว่านี่ครับการ์ดจออันนี้การ์ดจอที่ผ่าน คิว ซี ทั้งหมดจะได้จะได้มาอยู่ในชั้นพวกนี้อ่ะอย่างการ์ดล็อตเมื่อกี้นี่ผมให้ดูสักใบนี่จิกะไบ ไอ ห้าเจ็ดศูนย์ แปดจิกไม่มีเกลือไม่มีสนิมแต่มีฝุ่นมันเป็นธรรมชาติของการ์ดจอมือสองอยู่แล้วครับการ์ดจอมือสองใครบอกไม่มีฝุ่นเนี่ยอย่าไปเชื่อครับไม่จริงหรอกมันมีฝุ่นอยู่แล้วเรื่องเรื่องธรรมดาเรื่องธรรมชาติของมันอยู่แล้วอันนี้ก็เป็นพวกการ์ดจออันนี้มีทั้งมือหนึ่งและมีมือสอง หนึ่งหกศูนย์ Super หนึ่งหกศูนย์ Ti สามศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti สามศูนย์แปดศูนย์ สามศูนย์หกศูนย์ สามศูนย์เจ็ดศูนย์ธรรมดา อาร์ โอ จี ไม่ใช่กล่องเปล่านะทุกตัวมีของหมดที่อยู่ตรงนี้ผมพูดเลยว่ามีของหมดทุกตัวอันนี้ก็เป็นการ์ดจอมือหนึ่ง สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti ก็มี Zotac Gaming สิบสองจิกอุปกรณ์ Gaming Gear อยู่ทางด้านนี้ทั้งหมดเลยครับเมาส์คีย์บอร์ดหูฟังแผ่นรองนู่นนั่นนี่ลำโพงรวมไปถึงการ์ดจอปะปลายตรงนี้นี่การ์ดจอหนึ่งหกศูนย์ Super ประกันหนึ่งปีกว่านะครับตัวรับ Wi-Fi รวมไปถึงพวกอุปกรณ์เบตเตอร์เลสเนี่ยพวกอย่างปรินเตอร์ ยู พี เอส อะไรพวกเนี้ยเมมบอร์ด ซี พี ยู ซี พี ยู ก็ครบทุกรุ่นครับ ไอ ห้า Gen สิบ ไอ ห้า สิบสอง ไอ สามสิบ ไอ สามสิบสอง ไอ สามสิบสาม ไอ ห้าสิบสาม ไอ เจ็ดสิบสาม ของในตู้อะไรประมาณนี้ แรม เอส เอส ดี แรม เอส เอส ดี อยู่ตรงนี้ดูดิเป็นร้อยอ่ะแรมเป็นร้อยนะครับแรม Viper Gaming เนี่ยดูดิครับอันนี้คือที่เราวางไว้เงี้ยเราไม่ได้ว่ามันไม่มีคุณค่านะเพียงแค่ว่ามันเยอะเราก็ไม่รู้ว่าจะวางตรงไหนมันถ้าผมเอาหมดเนี่ยมาเรียงในร้านเนี่ยมันก็เต็มร้านนะครับผมก็เลยเลือกไว้ตรงนี้ก็แล้วกันนะครับประมาณนี้นะเพื่อนๆนะใครที่สนใจคอมพิวเตอร์นะฝาก BossPC ไว้ด้วยแล้วกันครับเคสเลือกได้หลายแบบหลายสไตล์จริงๆแล้ววันนี้ผมไม่ได้อยากมาถ่ายอะไรหรอกผมมาลอง grip บอลที่มันถืออยู่ตอนนี้ว่า grip บอลเนี่ยมันโอเคหรือเปล่านะครับผมนี่เคสเลือกได้ตามนี้ footage ลงมานี่วื้อ มา มางี้มางี้ grip บอลแม่งเทพจริงๆเฮียร้อยเก้าเก้า อ่ะจบเรียบร้อยวันนี้นะครับดังนั้นแล้วผมพาทัวร์ร้านแล้วประมาณหนึ่งแล้วอนาคตที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็คือฝั่งนี้นะครับอาจจะเป็นมินิออฟฟิศแล้วก็เป็นห้องทำงานผมรวมไปถึงจุดที่เราจะถ่ายทำรีวิวนะครับอาจจะเป็นห้องที่มันหรูๆนิดนึงนะครับที่เราจะทำการทำฝั่งนี้ขึ้นมานะครับอ่ะจบวันนี้ฝากด้วยครับการมองหาคอมพิวเตอร์หน้าร้านเรามีชัดเจนจดเป็นบริษัทเรียบร้อยขอใบเสนอราคาออกใบกำกับภาษีได้หมดตามที่ลูกค้าต้องการดังนั้นแล้ว BossPC พร้อมที่จะดูแลคุณเรื่องคอมพิวเตอร์แน่นอนบริการหลังการขายดุจญาติมิตรไม่มีคำว่าทอดทิ้งกันแน่นอนฝากไว้ด้วยครับจากร้าน BossPC ครับผม